จัดไปรสลาบ ปลาย่างรสลาบ ฉลองแหใหม่ครับ อันนี้ฝีมือแหใหม่ล้วนๆเด้อ
ดำปี๋เลย อ่ะ จั่งใด
ดูกรอบ
สดๆ เลยนะ
เออ เพียวๆ เอาหมักแล้วเนาะ หมักรสลาบเด้
ปลาอีหยังก่อ
ปลาขาว ปลาขาว
ปลาขาว
ปลาขาวย่างรสลาบ
เออ ปลาขาวย่างรสลาบ
จัดไป
สีมึง
กินได้ทั้งตัวอ่ะ เอา เห็นไหม ฮ้อน หรือว่าแซ่บ หรือว่า
แซ่บ เอ้ย แซ่บ
ได้ที่ปะ ได้การเลยเนาะ จัดไป นี่ ได้ เดี๋ยวใส่เกลืออีกนะ เออ นี่เห็นปะ ไหลเข้าไปพุ่นละบาดนี่ เอายากละบาดนี่มึงอะ
ฝรั่งเขาเนาะ ดึงได้
ฝรั่งวะ ดึงรวด ขาดบ่ว่า ตึก ปลากด ปลากระแยง โอ้โห ปลาเคิง
แม่นอยู่ติ
ปลาเลยนะ
ปลาอยู่
โอ้ย ของละบาดนะ
เดี๋ยวเอาจับด้วย
มึงได้บาด
เอาถือไว้
วุ้น มึงต้องเลี้ยงไปปลดพุ่น มึงขึ้นท่อไป
ดึงด้วย
ไม่ มึงขึ้นท่อไป ขึ้นท่อแล้วย้อนให้มันไหลไปตามน้ำทั้งพุ่นแหม เออ มันก็สิหลุดออกดิ เดี๋ยว นี่ เห็นไหม ฝีมือล้วนๆ โอ้โห นี่ทุบก้อยนี่คักเลยนี่ ปลาขาว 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 เดี๋ยวกูไปเอาตุ้มกัน โอ้โห ติดตั้งแต่พี่ เห็นไหม โอ้ คัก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  เอาไปเฮ็ดปลาแดดเดียว นี่ อ่ะ ตอนลงมาเลย ยกให้พี่น้องมึงดู โอ้โห สุดยอด จักเซนนะ 35 ป่ะ 25 เอาโห ว่าอยู่ พูดอะ นี่ละครับ นี่ละ หมานแท้ละมื้อนี่ เออ เอา โอ้ ก้อยนี่ก็คักเลยนี่ แต่เฮาสิไปเฮ็ดปลาแดดเดียว จัดไป เดี๋ยวไปเอาน้ำมาใส่กัน ตุ้มใส่ปลา มึงปลาดู โอ้โห สุดยอดเลย ดอกเดียว ดอกแรกครับ โอ้ มีฮอดปลาตะเพียนหน่อยอะ โอ้โหละ เอาเบิด ปลาแดกปลาจ่อมได้เบิดละมื้อนี้ โอ้ นี่แหละของแท้ ของแท้ เออ หวาดนี่ จัดไป ไปสายบันไดมึงคือ
สร้างมัน
เอา เออ
จังสังเลย
จังมักสังว่ะ จัดไป ดอกนี่หนักๆ ปลาใหญ่ขึ้นมาเบิ่งดู ลองแหไหม ลองแหไหมครับผม เห็นไดคึกคึก อ้าว อีหยังวะ สะอาดเด้งเด้วะ อ่ะ ดึงขึ้น ดึงขึ้น เดี๋ยวมันสิไป น้ำมันไหล นั่น บอกแล้ว เห็นปะ เรียบร้อย เรียบร้อย พุ่น ดึงไปทั้งพุ่น มึงกล้าขึ้นไปปะล่ะ ดึงเวียงมันไปทั้งพุ่น เออ เออ มันต้องลงหรือเปล่า บ่ซั่นก็ดึงขึ้นไปทั้งพุ่น มันชวนน้ำขึ้นไป อ่ะ เป็นไง แน่นติ๊ก
จัดไป 13 ศอก
กูฮู้แล้วมันเป็นหยังคือบ่แตก มันของ อันนี้เขาสางมาเนาะ โอเค อยู่ที่การลวกแหไว้
เอาไหม เออ
โอ้โห เต็มเหนียว
มุดเตะ มุดมุดมุด พอแล้วพอแล้ว ก็ได้เฮีย เอามาเลย พอแล้วพอแล้ว
โอ้โหกินเลย
แต่มันตึงเลย
อันนี้บรรยากาศวันหยุดครับผม เห็นไหม
งาน
วันหยุดวันหยุด ฉลองแหใหม่นะนี่ผลงานแหใหม่นี่เบิ่งรวด เนี่ยประมาณนี้แหละแหใหม่เฮา ทุ่มทุนสร้างเท่าไหร่แหใหม่
เกือบ 3,000
<laughs> จัดไปรสลาบ ปลาย่างรสลาบ ฉลองแหใหม่ครับอันนี้ฝีมือแหใหม่ล้วนๆเด้อ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เอาชิดๆกันหน่อยให้มันเบิดเที่ยเดียว
เบิดแล้ว
โอ้สุดยอดเลย นี่ครับ ปลาขาวนะ เขาเอาขี้ออกเราเขามาหมักเครื่องลาบเครื่องก้อยนะแต่ว่า เขาเอามาย่างนะรสลาบรสลาบนี่โมนิฟายครับผม เรามาลองมาเด็ดสำหรับเชฟฟุก เทียเดียวเทียเดียว
ปลาย่าง ตัวนี้ยังเมนูยังก่อน
ปลาย่างรสลาบ น่ากินนะ รับรองว่าเด็ดเลยล่ะ โอ้โห เดี๋ยวถ่ายรูปจะบึดเด้อกินเอง
ลาบ เห็นบ่ ย่าง ปลาย่างก่อน
ปลาขาวปลาขาวบ้านเฮาแหละ
ปลาขาวรสลาบ
แต่เฮาเอามาเฮ็ดเป็นรสลาบนะปลาย่างรสลาบนะ รับรองว่าเด็ดเอาซิมเบิ่งจักคำเนาะ ซิมเบิ่งอีกตัวเด้อ
อ๋ออีกจังเลย เดี๋ยวใหม่
หาเองกินเองว่านเองเนี่ย เซฟฟุกว่านเอง อ่ะ มือตัวกัน ตัวนี้หน่อยดู ดูกยังกรอบ เอาตัวได้บัดนี่ ตัวน้อยๆ ดูกยังกรอบ โอ้โห เอาไม่ไหม้เลยป่ะ
ดำเลย ดำปี๋เลย อ่ะ
ดูกกรอบ
สดๆ เลยนะ
เพียวๆ เอาหมักแล้วเนาะ หมักรสลาบเด้
ปลาอีหยังก่อ
ปลาขาว ปลาขาว
ปลาขาว
ปลาขาวย่างรสลาบ
เออ ปลาขาวย่างรสลาบ
จัดไป
สีมึง
กินได้ทั้งตัวอ่ะ เอา เห็นไหม ฮ้อน หรือว่าแซ่บ หรือว่า
แซ่บ เอ้ย แซ่บ
ได้ที่ปะ ได้การเลยเนาะ จัดไป นี่ ฉลองแหใหม่ครับ ปลาย่างรสลาบ นี่ โอเคเนาะ
แมน
จัดไป
แมน
ถือว่าได้เลย แต่ว่ามันขาดนัวไปเนาะ อุ้ย น้ำปลามีนี่หว่า น้ำปลาบ่ต้องได้ใส่เลยนะ ปลาอยู่ใส่ปลา ปลาก็มี แต่แล้วใส่เกลืออีกนะ โอเค very good.